สวัสดีครับ วันนี้เรามาประกอบตู้ sub bass Active 15 นิ้วกัน เรามาชมกันแบบว่าขั้นตอนการประกอบเลยดีกว่าสำหรับโมดูลตัวใหม่นี้นะครับ ก็จะมีตัวรับสัญญาณนะครับ ที่เป็นสายสัญญาณ เห็นไหมครับนี่เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนี่ครับ ตัวเนี้ยก็คือตัวเนี้ยเราจะ นำไปติดไว้บริเวณหน้าตู้ลำโพงนะฮะ เป็นเสาเป็นสายอากาศรับสัญญาณ แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนนะครับ จะให้ดูเครื่องด้านใน แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่าต้องขยับนิดนึง ครับผมอ่ะ เห็นไหมครับ แน่นๆครับ นี่แหละขุมพลัง 800 วัตต์ พ่วงได้ทั้ง sub bass แถมมีพัดลมด้วยระบายความร้อน ผมมือเดียวขอโทษทีครับ อ่ะเนี่ยครับพอถ้าเราเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะ ตัว Active ก็จะอยู่หลังตู้ประมาณนี้ แต่ตอนเนี้ยเราต้อง เตรียมสายที่จะพ่วง จะให้ดูด้านในก่อนครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น Speakon นะครับ สายทำเสร็จเรียบร้อยแหละ เห็นไหมครับ เจ้า Active ตัวนี้ก็จะต้องลงไปอยู่ในหลุมนี้นะครับ มาชมกันใกล้ๆ นี่ครับ ตัวสายรับสัญญาณบลูทูธ รับสัญญาณได้ไกลครับ ไม่ต้องกลัวกระตุก นี่เรียบร้อยครับ สายลำโพงภายในนะครับ ที่เราจะต้องเสียบเข้ากับตัว Active ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ลิงก์ sub bass นะฮะ มันจะลงที่ 4 โอห์ม เนี่ยครับ สายตัวนี้เราจะไว้ด้านหน้าตู้นะฮะ ตอนนี้เราเสียบเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย อย่างถ้าส่งซ่อมนะครับ service นะฮะ เปิดด้านหลังมาปุ๊บก็ดึงสาย2เส้นนี้ออกได้เลย แล้วเราก็ ส่งแต่ sub Active ตัวโมดูลตัวนี้ส่งซ่อมมาได้นะฮะ อันนี้คืองาน service นะฮะ คุณลูกค้าจะได้ไม่ต้องส่งตู้ลำโพงมาทั้งใบเสียค่าส่งแพงครับ พอเราใส่เข้าไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ใส่น็อตเรียบร้อย ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ passive นะฮะ ที่เราจะมาพ่วงเข้ากับตัว sub Active ตัวนี้นะฮะ จะมาพ่วงกับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ พ่วงกับ sub bass ครับผม เดี๋ยวเรามาหงายใส่ดอกกัน ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ ตู้ passive ด้านในตู้ก็จะเป็นอย่างนั้น อย่างที่มันไม่มีตัว Active นะ นี่เราใส่ Active เข้าไปแล้วนะครับ Active ก็จะอยู่นี่ สายสัญญาณรับสัญญาณบลูทูธเราจะต้องนำมาติดไว้ด้านหน้าตู้เพื่อรับสัญญาณและส่งสัญญาณบลูทูธได้ไกลขึ้น เป็นไงครับ บุภายในให้เรียบร้อยครับ เตรียมจะประกอบใส่ดอกครับ ดอกซับวูเฟอร์ที่ใช้ก็จะเป็นดอกโครงหล่อนะฮะ เป็นดอกซับอินซีโครงหล่อ 800 วัตต์ เป็นดอกซับวูเฟอร์โดยตรงเลยครับ แม่เหล็กใหญ่ๆครับ เรียบร้อยครับ เหลือแต่ติดตะแกรงก็จะออกมาสวย เป็นไงครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะหล่อประมาณนี้ครับ ให้ชมกันแบบละเอียดเลยวันนี้ กับการประกอบตู้ sub bass Active 15 นิ้วครับ เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหนึ่งก็จะเป็นตู้ sub Active อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตู้ passive ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพ่วงกับตัว Speakon ด้านหลังตู้ Active อันนี้เราทำหน้าที่ลิงก์เป็น sub bass นะฮะ แต่ส่วนที่ Speakon อยู่ด้านหลังโมดูลทำหน้าที่ลิงก์สัญญาณเป็นเสียงตู้กลางแหลมครับ สุดแล้วแต่จะไปพ่วงใช้งานกับตู้คอลัมน์เราก็เซตไปให้ เป็นตู้ 10 นิ้วเราก็เซตไปให้ 12 นิ้วเราก็เซตไปให้ครับ ก็จะหล่อๆประมาณนี้ครับ คลิปนี้แบบละเอียดเลยครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ